สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เป็นยังไงบ้างสบายดีกันเนาะ วันนี้เราก็จะมา กินกันอีกแล้วนะคะ เย้ แต่วันนี้เราจะมากินอะไรเนาะ เห็นวางๆอยู่ไม่มีน้ำจิ้มอะไรเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากิน ยำเย็นตาโฟนะคะ คือเราไปซื้อซอสของโลโบ้มาซึ่งเห็นหลายครั้งแล้ว แต่ก็ แบบว่าไม่ได้ตัดสินใจซื้อมาสักที แล้วก็ได้ซื้อมาวันนี้ก็จะมาลองเป็นครั้งแรกนะคะ เขาก็จะมีวิธีการใช้เนาะอยู่ด้านหลัง ใครจะ คือซอสยี่ห้ออื่นแล้วก็ยังไม่เคยดูนะ ตั้งแต่มาอยู่สวิตอะเรายังไม่เคยกินเย็นตาโฟเลย เคยกินหรือยัง เคยกิน พี่เขาทำให้กิน แต่ว่าเราไม่เคยซื้อซอสแบบนี้มานะคะ มา วันนี้นะคะเราก็จะมาใช้นะคะ ซอสนี้กันเนาะ อันนี้นะคะเขาบอกว่า ทำได้ทั้งแบบว่าเป็นยำนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ใช้แบบว่าถ้าเป็นยำนะคะจะได้สองที่นะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำซอสเย็นตาโฟสำหรับก๋วยเตี๋ยวอะจะได้แค่1ที่นะคะ มาเราก็จะมาราดลงไปเลย ไม่มีอะไรวางกั้นเลยนะคะ นี่ก็คือแบบอย่างนี้เลย หอมว่ะ ราดเลยนะ นี่นะคะเราก็ได้ปลาหมึกแล้วก็ ผักบุ้ง <laughs> ลวกจนดำแล้วเนี่ย เขาบอกว่าได้2ที่ แต่ว่าเราจะทำให้เขาได้ที่เดียวนะคะ เพราะว่า <laughs> อุ้ยน่ากินมาก หิว ไม่ใช่อะไรหรอก อันนี้นะคะ เราก็จะมีแบบ มีเกี๊ยว แต่เกี๊ยวทอดไม่สวยเลย จะอร่อย แล้วก็มีหมึกลวกอะคะ ลูกชิ้นปลา แล้วก็เต้าหู้ปลา แล้วก็ลูกชิ้นเนื้อ อะไรมีอยู่ในตู้เย็นเราก็จับมาลวกให้หมดเลยนะคะ ห่อนี้นะคะประมาณ 80 เซนนะคะ ไม่ถึงฟรังก์นะคะ ก็ประมาณ 20 กว่าบาทบ้านเราเนาะ ถ้าบ้านเราน่าจะ ราคาก็ไม่ต่างกันมากเนาะ โอ้ แต่วันนี้นะคะ เราก็หลังจากที่เรากินเสร็จเนาะ เราก็จะ ไปถ่ายรูป อร่อยนะ อะไรก็อร่อย ลิ้นจระเข้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มากินกัน ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะไม่พูดเสียงดังนะคะ แสงหาย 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 เพราะว่าวันนี้สามีทำงานที่บ้านค่ะ มา คำแรก ก็อร่อยดีนะ แต่ มันจะไม่แดงเหมือน แดงมากอะค่ะ มันจะออกสีส้มๆ เหมือนซอสพริกปะ แผ่นเกี๊ยวนะเอาไปแช่แข็งไว้แล้วก็เอาออกมาทอด มันไม่ฟูเหมือนที่เขาทอดขายบ้านเราเนาะ แต่รสชาติก็เหมือนเดิมนะคะ อร่อย อันที่เราซื้อมามันจะ ออกสีเขียวๆเนี่ยค่ะนะคะ มันจะไม่เหลือง เราว่า มันออกเค็มนะคะ ถ้ากินแบบล้นๆแบบนี้นะ ถ้ากินกับ <coughs> ก๋วยเตี๋ยวน่าจะโอเค เพราะว่าเราไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ ปกติเขาจะกินพวกลูกชิ้นปลา หมึกกุ้งอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ไม่มีกุ้งนะคะ แต่เรามีลูกชิ้นเนื้อค่ะ เข้ากันดีเนาะ ซื้อมาอย่างเงี้ย ถ้าเกิด เรากินไม่หมดเนาะ เราก็แบ่ง ใส่ตู้แข็งไว้นะคะ จะกินก็ออกมาต้ม ช่วงนี้นะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์หรือว่าแถบยุโรปนะคะ โคโรนามันก็เริ่มระบาดรอบที่2แล้วนะคะ แต่เราคิดว่า ซูริกอาจจะไม่ถึงขั้นล็อกดาวน์นะคะ แต่บางเมืองเขาก็จะมีกฎ ออกมาคือที่นี่นะคะ รัฐบาลเขาจะให้อำนาจของแต่ละจังหวัดนะคะ มีอำนาจตัดสินใจ ในจังหวัดที่ตัวเองปกครองอะไรประมาณนี้นะ ที่นี่นะคะ ถ้าเกิด วันไหน อากาศดีๆมีแดดอย่างเงี้ย แล้วถ้ายิ่งตรงกับศุกร์เสาร์เงี้ย โอ้โห คนจะออกไปข้างนอกกันเยอะมาก ผู้คนแบบ พลุกพล่านมากเลยค่ะ ผับบาร์แถวนี้เนาะ เขาก็ ไม่อนุญาตให้ยืนนะคะ ตอนนี้ก็คือคุณต้องนั่งในร้าน คุณต้องนั่งเท่านั้นนะคะ เขาจะไม่มีให้ยืนละ เมื่อก่อนมันยืนได้ อะไรอย่างเงี้ย นึกสภาพถ้าเกิดไปเที่ยวในคลับ ต้องนั่งเหรอวะ นั่งเต้นอะไรเงี้ย เพลงมาแล้วก็ เอาดื่ม เสร็จปุ๊บ เต้นต่อค่ะ เต้นต่อ โอ้ มันจังเลย โอ้ย <laughs> ประมาณนี้เหรอวะ ใช่ปะ เวลาไปเที่ยวผับพอเวลาเปิดเพลงมันๆ พอเราได้ยินเพลงที่เราแบบ ชอบอะไรเงี้ย เราก็อยากจะลุกขึ้นเต้นใช่ปะ แต่นี่เราต้องแบบเก็บอาการ เฮ้ย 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 เต้นแบบใส่ skill แบบออกทางแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> นั่งเต้นอะ ประมาณนั้นอะ แต่ช่วงนี้นะคะ เราไม่ได้ออกไปไหนหรอก เพราะว่า ทำงาน หยุดอังคารพฤหัสก็ต้องไปเรียนภาษาอะไรอย่างนี้นะคะ โดดเรียนบ้างอะไรบ้าง แสงหาย ช่วงนี้ถ้าเกิดเห็นนั่งกินนะคะ ก็จะเห็นแต่มุมเดิมก็คือโซฟาข้างหลังกับหมี เพราะว่าข้างนอกนะคะ อากาศเย็น ลูกชิ้นปลาเวลากินแล้วมันจะเวลาเคี้ยวเข้าไปมันจะเด้งเด้งเด้งปาก เห็นหนวดหมึกแบบนี้นะ นึกถึงหมึกย่างนะคะ น้ำจิ้มแซ่บๆบ้านเราแบบ ไข่ตามรถเข็นอะไรเงี้ย กินมาราธอนมาก <laughs> อร่อยเต้าหู้ปลา ชอบมาก มีความอิ่ม บอกผัวว่านี่คือ snack นะคะที่รัก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกินแม็กกัน หลังจากที่เราแบบ ไปถ่ายรูปนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เนี่ย แฟนทำงานที่บ้านใช่ไหม แต่เขาก็จะมีช่วงพักเบรกนะคะ เราก็จะ แวบไปนิดนึงนะคะ ไปถ่ายรูป <coughs> ต้นไม้นะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ สีเขาเปลี่ยนสวยมาก นะคะ ก็เลยว่าจะไปเก็บรูปนะคะ เก็บภาพนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาไปลงในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็มากินเฉยๆ แล้วก็มาพูดคุยกันนะคะ สนุกๆเนาะ แซ่บไหม คำสุดท้าย โลโบ้ค่ะ โฆษณาต้องเข้านะ อะไรอย่างงี้ <laughs> นี่นะคะสำหรับคนที่แบบว่า ไม่อยากเสียเวลาในการต้องมานั่งปรุงหานู่นนี่นั่นมาทำนะคะ แบบว่า ถ้าเกิดเราทำเองใช่ไหม แล้วเรานานๆกินทีนะคะ เราก็จะแบบว่า เฮ้ย เราต้องซื้ออุปกรณ์อันนู้น ซื้อน้ำซอสอันนี้มาผสมกันเพื่อที่จะให้ เขาออกมาเป็นเย็นตาโฟเนาะ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าทำยังไงเนาะ เรา ว่าแบบนี้มันสะดวกสบายโอเคกว่า ถ้าเกิด คุณไม่ชอบรสของเขา คุณก็สามารถแบบ ปรุงเพิ่มตามความชอบหรือว่ารสที่ คุณกินเองนะคะ แต่สำหรับเรามันโอเคนะ มันจะออกเผ็ดนิดนึงนะคะ สีเขาจะไม่ได้แดงชมพูจ๋าเลยนะคะ เขาจะออกแบบส้มๆคล้ายซอสพริกมากกว่า นะคะ แต่ก็ยังมีความเป็นเย็นตาโฟอยู่เนาะ อร่อย นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ลองก็ ลองไปหามาลองดูนะคะ อร่อย อร่อยจริงๆ มันไม่ได้อร่อยแบบอุ๊ยอร่อยมากเลยอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลด้วยเนาะ ยังไงก็ นะคะ ฝากไปด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็แบบมาทักทายด้วยการกิน ยำเย็นตาโฟ เย็นตาโฟใช่ไหม ซอสยำเย็นตาโฟ นั่นนะคะ กินกับแบบว่าลวกจิ้มของเรานะคะ ก็มีแบบพวกลูกชิ้นอะไรอย่างงี้เนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศนะคะ ของใบไม้เปลี่ยนสีภายในเมืองซูริกนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวตามกันไปเจอในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ